สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา โชว์ ตัดขาเห็ดเนาะทุกคนก็ตัดเป็นอยู่แล้วละขาเห็ด แต่อันนี้คือ เห็ดฟินแลนด์นะคะเพิ่งไปเก็บมาสดๆนะคะ นี่คือเห็ด birch นะคะ เห็ด birch ไม่ใช่ bird นกนะแต่มันเป็น birch ที่มันมีชอช้างรอเรือการันต์และชอช้างสะกดนะคะ เห็ด birch ก็เป็นเห็ดชนิดหนึ่งของประเทศฟินแลนด์นะคะ ชื่อภาษาฟินแลนด์ก็มีเหมือนกันแต่ว่าจำไม่ได้นะ ออกเสียงค่อนข้างยากก็เลยจะ เขียนบอก ในคลิปนะคะ นี่คือเห็ด birch ค่ะ ก็ รสชาติความอร่อยก็3ดาวนะคะ3ดาว แสดงว่าอร่อยใช่ไหม ทุกคนเคยชิมหรือเปล่านะคะ เห็ด birch นะคะ เห็ด birch ต้องออกเสียงชอช้างพวก สะกดเนาะไม่ใช่ bird ไม่ใช่ bird นกนะ นี่คือเห็ด birch ประเทศฟินแลนด์นะคะ เดี๋ยวจะหาว่า เอ๊ะเห็ดอะไรนะ ลงคลิปเห็ดแต่ไม่บอกชื่อบอกนะคะ บอกค่ะ จะพยายามหาชื่อมาบอกนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่งงเนาะว่ามันคือเห็ดอะไร มันคือเห็ดกินได้ชนิดหนึ่งนะคะของประเทศฟินแลนด์ค่ะ ก็ตัดได้ครึ่งถังแล้ว ครึ่งถังแล้วนะคะ อีกถังหนึ่งยังไม่ได้ตัดค่ะ วันนี้หาได้ ถังครึ่งค่ะ มันจะขึ้นอยู่ทั่วไป ในประเทศฟินแลนด์นะคะ หน้าฤดูการเก็บเห็ดก็ของประเทศฟินแลนด์ก็คือ เดือนนี้แหละค่ะ กันยาตุลานะคะ คือหน้าเห็ดงอกบานสะพรั่งเต็มไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ด มันปูสีเหลือง เห็ดมันปูสีดำขาเหลือง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดทุกชนิดที่กินได้นะคะ ก็มีหลายชนิด ก็จะมาเด็ดขาออก แต่ว่ายังไม่ได้ล้างเศษหญ้าออกนะคะ เพราะว่า มันเยอะ <laughs> ก็เราใช้มือเด็ดก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่กลัวเล็บดำ แต่ว่านี่เล็บดำไปแล้วค่ะ ก็ใช้มีดก็ได้นะคะ แล้วค่อยไปล้างทีหลังเนาะ ไปเลือกหญ้าออกทีหลังเนาะ เด็ดเอามือเด็ดเอามันก็เร็วดีอะนะ เพราะว่ามันขาเห็ดมันไม่ได้เหนียวอะไรขนาดนั้นเนาะ เออ เนี่ย มันจะมีเศษต้นหญ้า เศษใบไม้เต็มไปหมด ใช้มือเลือกเอาก็ง่ายดี เล็บดำอะไม่กลัวนะ <laughs> เล็บดำไม่เป็นไร ก็อันนี้ก็เด็ดให้ดูพอเป็นพิธีเนาะ <laughs> ก็ฝากติดตามช่องสบายใจไทยฟินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ สบายใจไทยฟินนะคะ คนไทยอีสานที่มาจากเพชรบูรณ์นะคะ แต่ว่ามาเที่ยวประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบดูคลิปเก็บเห็ดก็รบกวนฝากแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ